นะคะ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสาม จงหาพจน์ที่สิบนะคะ จากโจทย์ เอ หนึ่ง ของเราเท่ากับสาม R เท่ากับเราก็เอาเก้าตั้งหารด้วยสาม ก็มีค่าเท่ากับสามนะคะ จากสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ ตอนนี้โจทย์ต้องการหาพจน์ที่สิบ เราก็ใส่พจน์ที่สิบเข้าไปนะคะ เอ หนึ่ง คือสาม R ของเราก็คือสาม ยกกำลังสิบลบหนึ่ง สิบลบหนึ่งก็คือเก้านั่นเองนะคะ สาม ยกกำลังเก้าเราก็หาสามคูณกันเก้าครั้งนะคะ สามคูณกันเก้าครั้ง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ หกร้อยแปดสิบสาม คูณกับสามอีกทีหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ ห้าหมื่นเก้าพันสี่สิบเก้า นะคะ สรุปเลยนะคะ ดังนั้น พจน์ที่สิบนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าหมื่นเก้าพันสี่สิบเก้า นะคะ นี่คือคำตอบของข้อที่ห้านะคะ